เนื่องจาก Genshin Impact นะครับมีการอัปเดต patch 4.3 นะครับเพิ่มตัวละครใหม่ 5 ดาวธาตุดินนะครับนั่นก็คือนาเวียแห่งฟอนไทนั่นเองนะครับซึ่งบอกตามตรงนะครับผมไม่เปิดหรอกครับเพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้ให้ท่านไรเดนโชกุนแน่นอนเพราะงั้นตู้นาเวียครับผมไม่เปิด
サプライズ。堂々不意打ち。あと何発でしょう。
ไม่ได้เล่นกิจกรรมตามเว็บนานละ
ใช่อันนี้เล่นในโฮโยแลบไงมันก็เลยสะดวก
เออกูโหลดมากูก็เลยได้เล่นไงปกติไม่เคยได้เล่น
คือเรากะไม่เอา แต่พอไปเห็นเขาเปิดเขาเล่นอะไรกันก็แบบโอ้กิเลส
เห็นบางคน test อะซีสูตร damage ครึ่งแสนแล้วอะ
ใช่ แบบโอ้โห
โคตรแรง
โอ้โหมันน่าเล่นอย่างนั้น มีเพชรอยู่มี Primogem อยู่ 8,218 กับมี ลูกแก้วอยู่ 6 อัน ก
dungeon ของนาเวียเลยนั่นแหละ
็ การ artifact ของนางนะอ๋อแล้วก็เขาแจกรูปสำริดของท่านจงลี่ด้วย
ใช่
อ่ะรับไป
รูปปั้นรูปปั้นขึ้นสนิม
แล้วก็มีเนื้อเรื่องของนาเวียบทแห่งกุหลาบป่า โอเค ก็มีอาวุธประจำตัวแล้วก็ artifact ใหม่เลย มันทำอะไรนะวะ2เซต เพิ่มพลังโจมตี 18% 4 เซต ภายใน 10 วินาทีหลังจากใช้ skill คาดโบนัสความเสียหายหินเพิ่มขึ้น 20% ของโล่ที่เกิดจากปฏิกิริยาของการตกผลึกเอฟเฟกต์ข้างต้นจะเพิ่มขึ้นอีก150%โดยเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นจะถูกลบล้างภายใน 1 วินาที หรือหลังจากสูญเสีย โล่ผลึกก็เหมาะ
ต้องเก็บผลึกเก็บ stack ไอ้ artifact ไว้อะ
ใช่ โอ้โอ้โอ้
ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าตัวหินมันทำตกผลึกได้บ่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวสิ
堂々不意打ち。
โอ้โหโอ้เอาเรื่องนี้แหละ
何発でしょう。
โอ้โห
บึมบัมบึมบัมปืนใหญ่
บึมบัม เก็บผลึก โอ้โห บึมบัม โอ้โอ้โห
避けられる？堂々不意打ち。
โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
うんうん、
เอาเรื่องว่ะ
いい感じ。
เอาเรื่องแต่เราจะเอาได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ออกมาไวๆออกมาไวๆก็ดีอะจะได้แบบเก็บ stack ได้เรื่อย
อิโต้ในไอดีนี่ร้องเลย อ้าว 80
80 ได้อะไร
ได้อะไร
เกือบมิดโลไอ้
ใจ ตัวเอง
กูได้เจ๊แกมาสองตัวแล้ว
นาเวียคาดไฟ
โอ
นาเวียคาดไฟเอ้ยแต่นายก็ดีนายก็ดีนะ
้ โห
เออ โอ้โหครบ
อุ้ย สามตัว
หน้าตู้ครบ กูไม่เคยออกอะไรอย่างนี้เลยนะ
ไม่เคยออก เออไม่เคยออกสี่ดาวไม่เคยออกสี่ดาวสามตัวเลย
ปกติคือแบบ ปกติถ้ามันจะออกสีดาวมันออกซ้ำเว้ยแต่แบบโอ้โหแบบ
อันนี้ครบหน้าตัวทุกตัวเลยนะ
ขอดูประวัติก่อนนะนี่ไงฟูนะ5ดาวไม่ได้เปิดเลยหลังจากนั้นโดนไปจุกๆไปการันตีจุกๆอ่ะ
เริ่มต้น เริ่มต้นที่ศูนย์ มิดโล
ห้องใครอ่ะเกมนั้นได้เขาได้รางวัลแล้ว Best Mobile Game of the Year ใช่ป่ะอันนี้คือแบบ
แจกห้าดาว
แจก5ดาวเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่เราลืมไปหรือเปล่าเกนชินก็มีแจกห้าดาวอยู่ตัวหนึ่งนะเว้ย
เอลอยนะ
ตัว collab อะ
ถามว่ามีอ่ะมีติดในไอเดียถือว่ามันคือ limited นะเว้ย limited เลยนะ
แต่แม่งไม่มีประโยชน์อะ
หรือไม่มีจะ แต่มันไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีอัพดาวด้วยโอ้ยถ้าออกมา10 roll แรกนี่กูจะแบบใจฟูมากเลย ไป10 roll น่าเห็นว่ามันม่วงบอกแล้ว มัน <laughs> เปิดมาก็โรซาเลียเลย roll ที่20ม่วง จะบอกโรซาเลียคนเดียวนั่นไงใช่จริงด้วยหรือเราต้องไปนี่ก่อนวะไปบูชาเทพจงลี่ก่อนวะ
ตั้งโดโดไว้เลย
เฮ้ยตั้งไว้ตรงเวทีนี่เฮ้ย ท่านเทพขอกับจงลี่ไป roll ที่30ออกมาดีมีดาบให้แล้ว วิทองวิทอง
โอบานาน่า เฮ้ยออกมาเร็วดิ
ออกมาเร็วเว้ยดีดีดี
โลโลได้เท่าไหร่โลได้เท่าไหร่
30 30 2 yes
ได้เปล่า
ได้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 
ออกมาเร็วทีนี้
โอ้มีเบิ้ลไหม
ในดับเบิลก็ดีเลยรอการันตีที่กูแน่
เฮ้ยทับเบิลก็มีเลย C1 อะไรอย่างเงี้ยเบิ้ลละโอเค แคปก่อนโอเคขาด ตอนนี้เวล50ได้เวลาแล้วช็อกโกบานาน่า โอเค และอย่างเรามีช็อกโกบานาน่าด้วยก็ถือว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดตู้อาวุธก็ได้นะ ใช้นี้แทนไปก็ได้ นางเอกขนาดนี้เป็นใครจะไม่เปิดนะครับ